ทาแดมสวัสดีค่ะ แอนนี่กลับมาแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะแอนนี่นะคะจะมาเล่นมาจองหนึ่งนะคะของค่าย พี จี เนาะ แอนนี่นะคะใช้ทุนจากเกมเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีทุนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนะคะ แอนนี่เป็นคน run ค่ะทุกคน เดี๋ยวแอนนี่จะขอถอนสักหมื่นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าวันนี้นะคะแอนนี่จะถอนหลักหมื่นได้หรือเปล่านะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวแอนนี่จะลองไปเล่นนะคะ bet ยี่สิบดูนะคะ เดี๋ยวแอนนี่ตั้ง auto ไว้ สามสิบ หมุนนะคะ ทุกคน มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ จะได้ถอนหลักหมื่นไหมนะคะ ไปเลยยาวๆนะคะ ไปสัก สามสิบ ครั้งนะ ได้ไม่ได้มาดูกันตรงนี้เลยนะคะ สดๆไปเลย มาขอปังๆเด้อ ขอค่าขนมนะคะ อ้าวมังกรขาวนะคะ ทุกคนสีสวยมา ขอหน่อย อุ้ย เฮ้ย มาจริงๆด้วยทุกคน อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆนะคะ เข้า free game เฉยเลยนะคะ bet ยี่สิบนะคะ อ่ะ มาได้มา สิบสอง หมุนฟรีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า สิบสอง หมุนฟรีนี้นะคะ นี่จะบวกมาเท่าไหร่ โดยรวมนะคะ ข้างหน้ามีอยู่ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ตะกี้นี้เนาะ มาสองวายสวยๆ โอ้ยเสียดาย เกือบฟรีในฟรีเนาะ ถ้าฟรีในฟรีก็ได้นะคะ ไม่ติดนะทุกคน อ่ะ แล้วอีกสิบหมุนสองวายจ้า อุ้ยช็อตนี้สวยๆ วายยังอยู่นะ เอาคูณหกจ้ะทุกคน ไปเรื่อยๆ อ่ะได้ห้ากลมต่ออีก อุ้ยคูณสิบไปแล้ว สองร้อยหกสิบ บาท สวยๆเลยจ้า ขอค่าขนมหน่อยนะ วันนี้ต้องถอนหมื่นแน่ๆเลยนะคะ มีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ อ่ะรางวัลก้อนโตมาแล้วจ้า นี่ถ้าหมดสิบฟรีนี้นะ อ่า สิบสองหมุนฟรีนี้นะคะ นี่ว่าจะไปถอนนะคะ ถ้าถึงหมื่นเนาะ ตอนนี้นะคะ ก็บวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ โดยรวมนะคะ ข้างหน้า อ่า มีอยู่ประมาณ เก้าพัน นะคะ เก้าพันเจ็ดสิบห้า บาทเนาะ อีกเก้าหมุนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ จะถึงหมื่นไหมอ่ะ สองวายจ้ะสวยๆ ไปเลยจ้ะคูณสี่นะคะ อ่ะ วายอยู่ช่องสาม สวยจ้ะแม่ คูณหกไปจ้ะ อุ้ย สองวาย คูณสิบไหมเล่า โอ้ยเสียดายนะคะ ทุกคนไม่คูณสิบโอเคนะคะทุกคน แอนนี่ฝากช่อง YouTube แอนนี่ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Anny Spin Live นะคะ แล้วก็ฝากเพจบน Facebook ด้วยนะคะ ชื่อเพจเจาะลึกข้อมูลนักปั่น by Anny Spin Live ค่ะ แล้วก็ส่วนใครนะคะที่อยากจะเล่นตามแอนนี่นะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดให้นะคะ ลิงก์เว็บนะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ชื่อเว็บ ไอ เอส บี แปดแปดแปด ดอท ซี โอ ค่ะทุกคน อ่ะ สองวายจ้ะ อุ้ย มาคูณสี่สวยๆ อ่ะ วายอยู่ช่องสามนะคะ อ่ะ คูณหกไปเลยจ้ะแม่ คูณสิบไหม คูณสิบเรียบร้อยค่ะ บวกไปยาวๆจ้าสวยค่ะ มังกรขาวนะคะ เอาไว้ยังอยู่ได้สองขีดต่อนะคะ หูทุกคน ปังไม่ไหว มาจองหนึ่งนะคะ ไปตามกันได้จ้า บวกมาเท่าไหร่ อ่ะ รางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ หกร้อยห้าสิบหก บาทนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังเหลืออีกเจ็ดหมุนนะคะ ทุกคน อุ้ยข้างหน้าไปหมื่นแล้ว นั่นไง ได้ถอนหมื่นจริงๆด้วยค่ะทุกคน ถ้าจบตรงนี้จะไปถอนจริงๆแล้วนะ เล่นได้ถอนได้ชัวร์นะคะ เว็บนี้เนาะ อ่ะ เหลือสามหมุนยังไง มาไหมอุ้ยมังกรขาวสวยๆ อ่ะ วายอยู่ช่องสอง ไปจากคูณสี่คูณหกให้หน่อย หื เสียดายทุกคนอ่ะเหลืออีกสามหมุนนะอีกสองหมุนนะคะฟรีในฟรีไหมคะฟรีในฟรีอุ้ยเลยไปต่อหน้าต่อตาไม่เป็นไรเหลืออีกสองช่องนะคะเรามาลุ้นกันฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีไหมไม่มาโอเคไม่เป็นไรเหลืออีกหนึ่งหมุนนะคะทุกคน เหลืออีกหนึ่งหมุนนะอ่ะหมุนสุดท้ายจ้าไปจ้า อันนี้เล่นตามอ่าตารางการแจกนะคะมันบอกว่าเกมนี้นะคะช่วงนี้ก็คือกำลังแจกนะคะทุกอ่าใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะถ้าอยากจะเล่นตามอันนี้นะคะไปลองเล่นกันได้เลยเนาะเวลานี้นะคะอ่ะเดี๋ยวแอนนี่นะคะจะลองอ่าเล่นให้มันจบนะคะสิบเจ็ดหมุนที่แอนนี่ตั้งไว้นะคะมาดูกันนะคะว่าจะบวกมาเท่าไหร่อ่ะรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะคะทุกคน ปังๆเลยจ้ะแม่นาทีนี้นะคะมาจองหนึ่งเขามาจริงๆนะอ่ะรางวัลเมกะค่ะจะบวกมาเท่าไหร่มาดูกันนะคะเก้าร้อยกว่าบาทแล้วนะคะถึงพันไหมอ่ะหนึ่งพันสี่สิบบาทโอ้โหแตกในแตกนอกขนาดนี้นะคะทุกคน โอ้ยปังไม่ไหวแม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วนะคะโดยรวมอ่ะเหลือสิบสามหมุน มาดูกันสิจะถึง หมื่นสองพันไหม จบตรงนี้นะคะ ไปเลยนะคะไปถอนเลยนะ มาเหลืออีกหกหมุนจ้ะขอปังๆอู้ โอเคทุกคนแอนนี่ไปถอนแล้วนะคะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ